ลองมองขึ้นไปบนท้องฟ้าตอนกลางคืนนะคะ หรือนึกถึงภาพอวกาศสวยๆ ที่เราเห็นกันบ่อยๆ ทั้งดาวฤกษ์กาแล็กซีเนบิวลาพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยรู้ไหมคะว่าเป็นแค่ส่วนเล็กๆเอง
ครับ เล็กมาก
ใช่ค่ะ แค่ประมาณเอ่อห้าเปอร์เซ็นต์ของสสารกับพลังงานทั้งหมดในเอกภพเลย
ๆ เท่านั้นเองนะครับ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันถึงส่วนที่มองไม่เห็นค่ะ ซึ่งมีปริมาณมากกว่าตั้ง ห้า เท่าเนี่ย ก็คือสสารมืดหรือ Dark Matter ที่คิดเป็นสัดส่วนอืมประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของเอกภพ
ครับ
ความลึกลับของมันก็คือ มันไม่ทำปฏิกิริยากับแสงเลย ไม่เปล่งแสง ไม่สะท้อน ไม่ดูดกลืนแสง
ใช่ครับ ทำให้เรามองไม่เห็นมันโดยตรงเลย
คำถามสำคัญเลยก็คือ ถ้ามองไม่เห็นเนี่ย แล้วเรารู้ได้ยังไงคะว่ามันมีอยู่จริง การคุยของเราวันนี้แหละค่ะ จะพาไปสำรวจหลักฐาน แนวคิดต่างๆ เกี่ยวกับสสารมืด โดยอิงจากข้อมูลที่เราได้มาจากซีซั่นสองตอนที่ ห้า ค่ะ
คอยควบคุมเอ่อโครงสร้างการคงอยู่ของกาแล็กซี่ต่างๆ เลย
เรื่องนี้มันเริ่มชัดเจนมากๆ จากงานของนักดาราศาสตร์หญิงท่านหนึ่งใช่ไหมคะ เวรา Rubin
ครับ เวรา Rubin ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ
ใช่ค่ะ เธอศึกษาการหมุนของกาแล็กซีแอนโดรเมดาแล้วก็พบเรื่องน่าประหลาดใจมากๆ เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของดาวฤกษ์
ครับผม
คือเธอสังเกตว่าดาวฤกษ์ที่อยู่ตรงแบบขอบขอบกาแล็กซีเลยนะคะ มันหมุนรอบใจกลางด้วยความเร็วที่สูงมาก
สูงผิดปกติเลยนะครับ
สูงพอๆกับดาวที่อยู่ใกล้ๆใจกลางเลย ซึ่งมันมันผิดคาดไปจากความเข้าใจเดิมของเรามาก
ครับ ตามหลักฟิสิกส์ที่เราเข้าใจตอนนั้นเนี่ย ยิ่งอยู่ไกลจากศูนย์กลางมวล แรงโน้มถ่วงก็น่าจะน้อยลง ความเร็วโคจรก็ควรจะลดลงตามไปด้วย
ๆ ใช่ค่ะ เหมือนระบบสุริยะเรา ดาวเคราะห์ข้างนอกก็หมุนช้ากว่าข้างใน
ถูกต้องครับ
ทีนี้พอมาลงรายละเอียดตรงนี้ การที่ดาวรอบนอกมันยังหมุนเร็วขนาดนั้นได้ โดยที่ไม่หลุดกระเด็นออกไปจากกาแล็กซี่ มันก็หมายความว่าต้องมีมวลอะไรบางอย่างที่เรามองไม่เห็น
อืม มวลที่มองไม่เห็น
ใช่ค่ะ คอยส่งแรงโน้มถ่วงมหาศาลมายึดพวกมันไว้ มวลที่ว่าเนี่ยต้องแผ่กระจายออกไปไกลกว่าขอบเขตดาวที่เราเห็น หรืออาจจะอยู่เป็นรัศมีใหญ่ ๆ ล้อมกาแล็กซี่ไว้เลย
ที่เรียกว่าเฮโลนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งนี่แหละคือหลักฐานชิ้นแรก ๆ เลยที่ชี้ว่า น่าจะมีสสารมืดอยู่จริง
สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ตรงนี้ก็คือ เออ แรงโน้มถ่วงเนี่ย มันเป็นผลโดยตรงจากมวลสารเลยนะครับ ดังนั้นความเร็วในการโคจรที่สูงเกินคาดแบบเนี้ย มันบอกเราตรงๆเลยว่า มวลรวมของกาแล็กซี่มันต้องมากกว่ามวลของดาวฤกษ์ ก๊าซฝุ่น ที่เราเห็นรวมกันทั้งหมด
อ๋อค่ะ
สสารมืดจึงกลายเป็นคำอธิบายที่สมเหตุสมผลที่สุดสำหรับมวลที่หายไป หรือ missing mass ที่ว่านี้แหละครับ คือเราตรวจจับผลจากแรงโน้มถ่วงมันได้ แต่มองไม่เห็นตัวมัน
แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องการหมุนของกาแล็กซีอย่างเดียวนะคะ ยังมีอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่ช่วยยืนยันเรื่องนี้ได้ดีมาก
ครับผม
คือเลนส์ความโน้มถ่วงหรือ gravitational lensing
อ่า อันนี้ก็สำคัญมาก
ใช่ค่ะ แนวคิดนี้ก็มาจากทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ที่บอกว่ามวลสารมันบิดโค้งกาลอวกาศรอบตัวมันได้
ครับ
ทีนี้ลองนึกภาพตามนะคะ แสงจากกาแล็กซีที่อยู่ไกลมากๆมากๆเลย เดินทางมาหาเรา ถ้าแสงนั้นมันดันเดินทางผ่านบริเวณที่มีมวลสารเข้มข้นมากๆ อยู่ระหว่างทาง อย่างเช่น กระจุกกาแล็กซี่ใหญ่ๆ
ครับ
แรงโน้มถ่วงมหาศาลจากมวลตรงนั้นก็จะไปบิดเส้นทางเดินของแสงให้มันโค้งงอไป
เหมือนแสงผ่านเลนส์จริง ๆ เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ เหมือนผ่านเลนส์เลย บางทีก็ทำให้เราเห็นภาพกาแล็กซี่ไกลๆ นั่นบิดเบี้ยวไป หรือเห็นเป็นหลายภาพซ้อนกันก็มี
ครับ เห็นเป็นวงเป็นอาร์คสวย ๆ เลย
ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ค่ะ คือปริมาณการบิดเบี้ยวของแสงที่เราวัดได้ในหลาย ๆ กรณีเนี่ย มันมากกว่า
มากกว่าที่ควรจะเป็น
ก๊าซร้อนอะไรพวกนี้
อ่าครับ
มันเลยบอกเราว่าต้องมีมวลที่มองไม่เห็น อยู่อีกมหาศาลเลย ในกระจุกกาแล็กซี่นั้น คอยเสริมแรงโน้มถ่วงให้มากพอจะบิดแสงได้ขนาดนี้
ซึ่งก็ชี้ไปที่สสารมืดอีกแล้ว
ถูกต้องค่ะ ชี้ไปที่สสารมืดอีกเหมือนกัน
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ ระดับเอกภพเลยเนี่ย เราจะเจอหลักฐานชิ้นที่ สาม ที่ทรงพลังมาก ๆ นั่นคือ โครงสร้างใยจักรวาล หรือ Cosmic Web
โครงสร้างใยจักรวาล
ครับ จากการสำรวจท้องฟ้าด้วยกล้องโทรทรรศน์ใหญ่ ๆ แล้วก็การสร้างแบบจำลองในคอมพิวเตอร์เนี่ย เราพบว่ากาแล็กซี่กับกระจุกกาแล็กซี่มันไม่ได้กระจายตัวแบบสุ่ม ๆ นะครับ
ค่ะ
แต่มันเรียงตัวกันเป็นโครงสร้างขนาดใหญ่มากๆ คล้ายๆเอ่อเส้นใยหรือกำแพงเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายซับซ้อนเหมือนใยแมงมุมเลย ทั่วทั้งเอกภพ
โอ้โห ใหญ่มากเลยนะคะนั่น
ใหญ่มากครับ แล้วแบบจำลองคอมพิวเตอร์ที่พยายามจำลองวิวัฒนาการของเอกภพตั้งแต่หลังบิ๊กแบงเนี่ย มันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่า โครงสร้างใยจักรวาลแบบนี้ มันจะก่อตัวขึ้นมาไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีโครงร่างหรือ scaffolding ที่มองไม่เห็นของสสารมืดอยู่ก่อน
หมายความว่าสสารมืดต้องมาก่อนเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะสสารมืดมันมีปริมาณเยอะกว่าสสารปกติถึง ห้า เท่า มันก็เลยรวมตัวกันด้วยแรงโน้มถ่วงได้เร็วกว่า ก่อตัวเป็นโครงข่ายที่มีความหนาแน่นสูงขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นสสารปกติพวกก๊าซต่างๆ ถึงค่อยๆ ไหลมารวมตัวกันตามโครงร่างสสารมืดพวกนี้ แล้วก็ค่อยๆ ก่อกำเนิดเป็นดาวฤกษ์เป็นกาแล็กซีขึ้นมาตามแนวเส้นใยเหล่านั้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนสสารมืดสร้างโครงไว้ก่อน แล้วสสารปกติค่อยตามไปเกาะ
ประมาณนั้นเลยครับ พูดง่ายๆก็คือ ไม่มีโครงสร้างสสารมืด ก็ไม่มีจักรวาลแบบที่เราเห็นทุกวันนี้ โครงสร้างใยจักรวาลที่เราสังเกตเห็นเนี่ย มันคือภาพสะท้อนของโครงร่างสสารมืดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังนั่นเอง
ฟังดูแล้วสสารมืดนี่เป็นเหมือน เอ่อ ผู้กำกับหลังฉากตัวจริงเลยนะคะเนี่ย
ครับ มีบทบาทสำคัญมาก
ทั้งควบคุมการหมุนกาแล็กซี่ บิดเบือนแสงจากที่ไกลๆ แล้วยังเป็นโครงสร้างพื้นฐานให้ทุกอย่างก่อตัวขึ้นมาอีก พอมีหลักฐานหนักแน่นขนาดนี้ มันก็ยิ่งทำให้อยากรู้เลยค่ะว่า แล้วเจ้าสสารมืดที่ว่าเนี่ย ตัวตนจริง ๆ ของมันคืออะไรกันแน่ เป็นอนุภาคแบบไหน
นั่นคือคำถามใหญ่เลยครับ ที่นักฟิสิกส์ทั่วโลกกำลังพยายามหาคำตอบกันอยู่
ค่ะ มีผู้ท้าชิงตำแหน่งหรือแนวคิดเกี่ยวกับอนุภาคที่เป็นไปได้อยู่หลายตัวเลยใช่ไหมคะ
ครับ แต่ต้องย้ำอย่างที่คุณบอก คือทั้งหมดนี้ยังเป็นแค่ทฤษฎี หรือเป็นอนุภาคสมมุตินะครับ ยังไม่มีการค้นพบยืนยันจริง ๆ ครับ
ค่ะ เข้าใจค่ะ ตัวเต็งอันดับต้น ๆ ที่ได้ยินบ่อยสุดก็น่าจะเป็น WIMPs หรือเปล่าคะ Weakly Interacting Massive Particles
ใช่ครับ WIMPs นี่เป็นตัวเต็งอันดับต้น ๆ เลย ชื่อมันก็บอกคุณสมบัติสำคัญนะครับ คือเป็นอนุภาคสมมุติที่มีมวลมาก massive อาจจะหนักกว่าโปรตอนหลายสิบหรือหลายร้อยเท่าเลยก็ได้
โห หนักเหมือนกันนะคะ
แต่มีปฏิกิริยาแบบอ่อนๆ weakly interacting กับสสารปกติที่เราคุ้นเคย คือแทบจะไม่ชนไม่ผลักอะไรเลย
อ๋อ
ทำให้มันเคลื่อนที่ผ่านสสารส่วนใหญ่ไปได้ง่าย ๆ เลย นี่แหละครับเหตุผลว่าทำไมเราถึงตรวจจับมันยากนัก
มีตัวอื่นอีกไหมคะ นอกจาก WIMPs
มีอีกตัวที่น่าสนใจครับ คือ axion
Axion
ครับ อันนี้เป็นอนุภาคสมมุติอีกประเภทที่ต่างจาก WIMPs เลย คือคาดว่ามีมวลน้อยมาก ๆ เบากว่าอิเล็กตรอนอีก
อ้าว แล้วมันจะเป็นสสารมืดได้ยังไงคะ ถ้าเบาขนาดนั้น
ทฤษฎีเสนอว่ามันน่าจะมีอยู่เป็นจำนวนมหาศาลเลยครับ กระจายอยู่ทั่วไปหมด เหมือนเป็นทะเลของแอ็กซิออนเลย ซึ่งพอมารวมมวลเล็ก ๆ น้อย ๆ ของแต่ละตัวเข้าด้วยกันทั้งเอกภพ ก็อาจจะมีมวลรวมมากพอที่จะเป็นสสารมืดได้เหมือนกัน
อ๋อ เน้นปริมาณเข้าสู้
ประมาณนั้นครับ นอกจากอนุภาคสมมุติเหล่านี้แล้วเนี่ย ช่วงแรก ๆ ก็เคยมีคนคิดว่าสสารมืดอาจจะเป็นวัตถุทางดาราศาสตร์จริง ๆ ที่มีมวลมาก แต่ดันมองไม่เห็น หรือปล่อยแสงน้อยมากๆ
พวกมาโชหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ Machos ตัวอย่างก็เช่น ดาวแคระน้ำตาลที่เป็นดาวฤกษ์มวลน้อยจุดฟิวชั่นไม่ได้ หรืออาจจะเป็นดาวนิวตรอน หลุมดำขนาดเล็กถึงกลางๆ ที่ล่องลอยอิสระอยู่ในเฮโลของกาแล็กซี
แล้วแนวคิดนี้เป็นยังไงบ้างคะ ยังเชื่อกันอยู่ไหม
เอ่อจากการศึกษาและค้นหาวัตถุพวกนี้ด้วยเทคนิคต่างๆ เช่น microlensing อะครับ ที่ดูแสงดาวพื้นหลังสว่างวาบขึ้นเมื่อมีมาช่อผ่านหน้า ก็พบว่าจำนวน Machos ที่น่าจะมีอยู่จริง มันไม่น่าจะเยอะพอที่จะเป็นสัดส่วนหลักของสสารมืดได้ อาจจะเป็นแค่ส่วนประกอบเล็กๆ เท่านั้น
อ๋อค่ะ
ทำให้ปัจจุบันนี้ WIMPs กับ Axions ก็เลยดูจะเป็นตัวเลือกที่มีความเป็นไปได้มากกว่าครับ
พอเรายังไม่รู้ว่าตัวจริงคืออะไรกันแน่ คำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะตามหามันเจอได้ยังไง ในเมื่อมันแทบไม่ตอบสนองอะไรกับเครื่องมือวัดเราเลย
นั่นคือความท้าทายสุดๆ เลยครับ เพราะเราเหมือนกับกำลังงมเข็มในมหาสมุทร ไม่รู้หน้าตาเข็มด้วยซ้ำนักวิทยาศาสตร์ก็เลยต้องใช้วิธีการที่หลากหลายมากๆ
ค่ะ
ครับ เหมือนกับหว่านแหหลาย ๆ แบบไปพร้อมกันเพื่อเพิ่มโอกาส
มีวิธีไหนบ้างคะ พอจะเล่าให้ฟังได้ไหม
มีแนวทางการทดลองหลักๆ อยู่ สาม แนวทางครับ แนวทางแรกคือการตรวจจับโดยตรง direct detection
ตรวจจับโดยตรง
ครับ หลักการก็คือ ถ้ามีอนุภาคสสารมืด สมมุติว่าเป็น WIMPs ละกัน มันเคลื่อนที่ผ่านโลกเราอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้โอกาสที่มันจะชนกับนิวเคลียสของอะตอมในสสารปกติ จะน้อยมากๆมากๆ แต่ก็ไม่ใช่ศูนย์
ค่ะ
เราก็เลยสร้างเครื่องตรวจจับที่ไวมากๆ ใช้ตัวกลางในการตรวจจับเยอะๆ อย่างเช่นธาตุซีนอนเหลว หรือเจอร์เมเนียมแข็ง แล้วก็เอาไปติดตั้งไว้ใต้ดินลึกๆเลย ในเหมืองเก่า หรือห้องปฏิบัติการใต้ภูเขา
ทำไมต้องไว้ใต้ดินลึกขนาดนั้นคะ
เพื่อใช้ชั้นหินหนาๆเป็นเกราะครับ ช่วยกรองพวกรังสีคอสมิก หรือสัญญาณรบกวนอื่นๆ จากพื้นผิวโลกออกไปให้หมด แล้วก็นั่งเฝ้ารออย่างอดทนมากๆ เพื่อว่าจะจับสัญญาณแสงวาบเล็กๆ หรือประจุไฟฟ้าเล็กๆ ที่เกิดจากการชนกันแค่ครั้งเดียว ระหว่าง WIMPs กับนิวเคลียสในเครื่องตรวจจับได้
โห ต้องไวจริง ๆ แล้วก็ต้องอดทนรอมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ การทดลองดังๆ กลุ่มนี้ก็มีซีนอนในอิตาลี Lux กับ แอล แซด ในอเมริกา แล้วก็ Panda X ในจีนครับ
แล้วถ้ามันไม่ยอมชนเราล่ะคะ มีวิธีอื่นอีกไหม
มีครับ แนวทางที่ สอง คือการสร้างมันขึ้นมา indirect production
สร้างมันขึ้นมาเองเลย
ใช่ครับ ในเครื่องเร่งอนุภาคพลังงานสูง อย่างเช่น Large Hadron Collider หรือ แอล เอช ซี ที่ CERN สวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศส
อ๋อ ที่เร่งโปรตอนชนกัน
ถูกต้องครับ แนวคิดคือเร่งโปรตอนให้พลังงานสูงมากๆ เกือบเท่าความเร็วแสง แล้วจับมันชนกันเปรี้ยง
พลังงานมหาศาลจากการชนตามสูตร E เท่ากับ เอ็ม ซี square เนี่ยอาจจะเปลี่ยนรูปไปเป็นอนุภาคใหม่ๆ ที่เราไม่เคยเจอมาก่อนได้
ค่ะ
นักวิทยาศาสตร์ก็หวังว่า ในบรรดาอนุภาคที่เกิดใหม่ อาจจะมีอนุภาคสสารมืดปะปนอยู่ด้วย ถ้ามันมีอยู่จริง และสร้างด้วยวิธีนี้ได้
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่ามีสสารมืดเกิดขึ้น ถ้าเรามองไม่เห็นมัน
เราอาจจะตรวจจับมันทางอ้อมครับ โดยดูจากพลังงานหรือโมเมนตัมที่หายไปหลังการชน คือถ้าเราวัดพลังงานวัดโมเมนตัมของอนุภาคทุกตัวที่เห็นหลังชน แล้วพบว่า เอ๊ะ มันไม่สมดุลเหมือนตอนก่อนชน
อ๋อ
ก็อาจจะแปลว่ามีอนุภาคบางอย่างที่มองไม่เห็น อย่างสสารมืดหนีรอดออกไปจากเครื่องตรวจจับ โดยเอาพลังงานหรือโมเมนตัมส่วนที่หายไปติดตัวไปด้วย
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนดูร่องรอยที่มันทิ้งไว้
ประมาณนั้นครับ ส่วนแนวทางที่ สาม คือการตรวจจับทางอ้อม indirect detection ในอวกาศ
ทางอ้อมในอวกาศ
ครับ แนวคิดนี้จะตรงข้ามกับการตรวจจับโดยตรง คือแทนที่จะรอให้สสารมืดมาชนเราบนโลก เรามองหาสัญญาณที่อาจจะเกิดขึ้นจากการที่อนุภาคสสารมืดสองตัวมันชนกันเองในอวกาศ
สสารมืดชนกันเอง
ใช่ครับ แล้วเกิดการสลายตัว annihilation หรือเสื่อมสลาย decay กลายเป็นอนุภาคสสารปกติที่เรารู้จัก เช่น รังสีแกมมาพลังงานสูง นิวทริโน หรือโพซิตรอน
อ๋อ แล้วเราก็ไปตรวจจับอนุภาคปกติพวกนั้นแทน
ถูกต้องครับ เราก็ใช้กล้องโทรทรรศน์อวกาศ หรือกล้องบนพื้นโลกที่ไวต่ออนุภาคพวกนี้ ส่องไปยังบริเวณที่คิดว่าน่าจะมีสสารมืดอยู่หนาแน่นมากๆ อย่างเช่นใจกลางกาแล็กซีทางช้างเผือก หรือกาแล็กซีแคระบริวารใกล้ๆ เพื่อจะดูว่ามีสัญญาณส่วนเกินของอนุภาคเหล่านี้ ที่อาจจะมาจากสสารมืดหรือเปล่า
น่าสนใจมากค่ะ
นอกจากนี้การสำรวจทางอ้อมยังรวมถึงการใช้กล้องโทรทรรศน์อวกาศรุ่นใหม่ๆ อย่างยูคลิดของ ESA ด้วยนะครับ
อ๋อ ยูคลิดที่เพิ่งส่งขึ้นไป
ครับ กล้องนี้จะทำแผนที่การกระจายตัวของสสารมืดอย่างละเอียดเลย โดยวัดผลของเลนส์ความโน้มถ่วงต่อรูปร่างของกาแล็กซีนับพันล้านแห่ง ข้อมูลมหาศาลนี้จะช่วยทดสอบแบบจำลองต่างๆ เกี่ยวกับธรรมชาติของสสารมืดได้ดีมากๆ
ฟังดูมีหลายแนวทางมาก ๆ เลยนะคะ แล้วตอนนี้สรุปแล้วสถานการณ์ค้นหาเป็นยังไงบ้างคะ เจออะไรชัด ๆ หรือยัง
เอ่อ ต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าถึงตอนนี้เรายังไม่พบหลักฐานโดยตรงที่ชัดเจน ฟันธงได้เลยว่าสสารมืดคืออนุภาคอะไร
อ้าว ยังหรอคะ
ครับ การทดลองใต้ดินก็ยังจับสัญญาณการชนที่น่าเชื่อถือพอจะประกาศการค้นพบไม่ได้ เครื่องเร่ง แอล เอช ซี ก็ยังไม่เจอสัญญาณอนุภาคใหม่ที่เข้าข่ายชัดเจน การตรวจจับทางอ้อมก็ยังไม่พบสัญญาณส่วนเกินที่มาจากสสารมืดแบบไร้ข้อกังขา
แย่จังเลยนะคะ
แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าการทดลองเหล่านี้ล้มเหลวนะครับ
หรอคะ
ครับ เพราะผลการทดลองที่ยังไม่เจออะไร หรือ null results เนี่ย มันก็มีความสำคัญมาก ๆ มันช่วยจำกัดขอบเขตความเป็นไปได้ของคุณสมบัติต่าง ๆ ของสสารมืดให้แคบลงเรื่อย ๆ เช่น ถ้า WIMPs มีมวลเท่านี้ มันควรจะทำปฏิกิริยาบ่อยแค่ไหน ถ้าเรายังไม่เจอ แสดงว่ามันอาจจะมีมวลอื่น หรือมีปฏิกิริยาน้อยกว่าที่เราคิด
อ๋อ เหมือนตัดตัวเลือกที่ไม่ใช่ออกไปเรื่อย
ถูกต้องครับ ข้อมูลเหล่านี้ช่วยให้นักทฤษฎีปรับปรุงแบบจำลอง และช่วยนำทางแนวทางการทดลองในอนาคตให้ตรงเป้ามากขึ้น เรากำลังค่อยๆ คืบคลานเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นทีละนิดครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ถึงจะยังจับต้องไม่ได้ แต่การตามล่าหาเงาลึกลับนี้ก็ยังคงดำเนินต่อไปอย่างเข้มข้นนะคะ สสารมืดก็ยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฟิสิกส์ยุคปัจจุบันจริง ๆ มันคือส่วนประกอบสำคัญที่มองไม่เห็น แต่กลับคอยควบคุมโครงสร้าง ควบคุมการเคลื่อนไหวของทุกสิ่งที่เรามองเห็นในจักรวาลเลย การไขความลับนี้ได้คงจะเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับอืมทั้งอนุภาคมูลฐานแล้วก็วิวัฒนาการและชะตากรรมของเอกภพไปเลย
ใช่เลยครับ เป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มาก
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะคะ เมื่อกี้เราบอกว่าสสารปกติคือ ห้าเปอร์เซ็นต์สสารมืดคือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
รวมกันมันก็แค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เองนี่คะ แล้วที่เหลืออีกตั้ง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ล่ะคะ มันคืออะไร
อ่า นั่นคืออีกหนึ่งปริศนาที่ใหญ่กว่าเดิมอีกครับ
ใหญ่กว่าสสารมืดอีกเหรอคะเนี่ย
ใหญ่กว่ามากครับ ส่วนที่เหลือซึ่งเป็นส่วนประกอบที่ใหญ่ที่สุดในเอกภพนี้ ยิ่งลึกลับกว่าสสารมืดอีก มันคือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า พลังงานมืดหรือ dark energy
พลังงานมืด
ครับ เชื่อกันว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้เอกภพไม่เพียงแต่ขยายตัว แต่กำลังขยายตัวด้วยอัตราเร่งที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย
โห ฟังดูน่าทึ่งแล้วก็ชวนงงมาก ๆ เลยค่ะ เรื่องพลังงานมืดนี่
ครับผม
ซึ่งเราคงต้องเก็บไว้มาเจาะลึกกันต่อในการคุยกันครั้งหน้านะคะ
น่าจะดีครับ
สำหรับวันนี้หากการสำรวจเรื่องราวลึกลับของสสารมืดทำให้ทุกท่านเกิดความอยากรู้ หรือได้มุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาน่าสนใจที่เราจะนำมาเสนอในครั้งต่อไปค่ะ
ครับผม
และสำหรับการสนทนาเจาะลึกในวันนี้ ต้องขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงสำคัญสำคัญนะคะ จาก NASA Science บทความวิชาการเรื่องการหมุนของกาแล็กซี โดยคุณเวรา Rubin ในวารสาร Astrophysical Journal ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แล้วก็ข้อมูลภารกิจยูคลิดจากเว็บไซต์ของ ESA องค์การอวกาศยุโรป ที่ esa.int และหนังสือ Particle Dark Matter: Observations, Models and Searches ที่เรียบเรียงโดย G. Bertone ในปี สองพันสิบ ค่ะ
ครับ ข้อมูลเหล่านี้มีประโยชน์มากครับ
ข้อมูลเหล่านี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยค่ะ ในการทำความเข้าใจเรื่องที่ซับซ้อนมากๆ แบบนี้ ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับ